ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมีข่าวดีก็ก็ทุกคนก็จะได้ทราบทั่วกันใน ไอ จี แน่นอนค่ะ
คือสำหรับใจคุณเควินอยากจะมีครอบครัวแล้วไหมคะ
ก็พร้อมครับ
ค่ะอยากอยากอุ้มลูกอุ้มอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอันนี้
ก็ก็อยากอยากมีครอบครัวที่ที่อบอุ่น
อยากมีลูกกี่คนคะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบฝังใจเราอยู่แล้วลูกจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับคือเน้นว่าเราเลี้ยงเขาได้ได้ได้เต็มที่และได้คุณภาพมากกว่า
เออนี่
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้กันเนาะ
นักแสดงสาว มีน พิชญา ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ เคลวิน ออกงานคู่ พร้อมเปรยเรื่องอนาคตลั่นอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ใกล้วันพิเศษรอลุ้นข่าวดีเลย
แต่เรามองว่าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราเลยละกันในการที่จะทำตรงเนี้ยให้เป็นไลฟ์สไตล์ก็ก็ก็มาช่วยกันลงตารางอะไรแต่พยายามทำให้สนุกคิดเมนูว่าอยากทานอะไรอาหารก็สำคัญคิดท่าออกกำลังกายที่แบบเป็นท่าที่เล่นคู่ได้อะไรเงี้ยครับลู่วิ่งก็มันต้องหลายร้อยนาทีเนาะต่อ
เออ
week ที่เราต้องทำกันก็ก็จัดเวลาว่าให้ว่างตรงกันเขาก็เคลียร์งานในวงการผมก็เคลียร์งานธุรกิจผมแล้วก็มานัดเจอกันแล้วก็วิ่งบนลู่พร้อมกันมันก็มันเป็นอะไรที่สนุกอะครับผมว่าตรงนี้สำคัญ
อ่า แล้วบางวันเขาทำเขาเขาไม่ปกติเขาไม่ทำอาหารนะเขาก็ทำอาหารแล้วก็เข้าครัวทำสเต็กให้มินกินอะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
สเต็กอะไรคะเมนูอะไรที่มินชอบกิน
อ
อ่าผมชอบทานสเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กอกไก่
ค่ะมินกินหมดไหมคะหรือว่า
โอ้ยหมดค่ะหมดแบบตั้งใจเลยเดี๋ยวกลัวเขาแบบไม่มั่นใจไงจะได้ทำให้กินบ่อย
น้อยใจเหรอ เรียกว่าโปรเจกต์นี้ทำให้ชีวิตคู่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตด้วยกันนะคะมันมากขึ้นถูกไหม
อืม
ๆใช่ก็เหมือนพอเข้าโปรเจกต์ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็จะเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นโปรเจกต์นี้ก็มันต้องนัดเวลามาวิ่งด้วยกันเพราะว่าวิ่งชั่วโมงนึงมันเยอะมากเลยค่ะต่อวันเออแล้วเราก็บางทีมันเบื่อ
เออ อืม
เออวิ่งครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มในใจก็จะเริ่มคิดแล้วว่าแบบพอได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีเห็นไก่ทอดก็แบบอุ้ยน่ากินมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จับมือกันจูงวิ่งหนีไก่อะไรอย่างเงี้ยเออวิ่งหนีไก่ทอดตลกมากเลย
อยากกิน
ก็ถือว่าได้เดทกันที่ที่ออกกำลัง
เออ
ที่
กายเนี่ยเนาะ
ใช
ใช่
่
ใช่ครับเป็นแบบนั้นจริงๆ
ได้มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยความหล่อของกันและกันหรือยังคะ
ชมตลอดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตลอดระยะเวลามันเห็นเลยว่าหน้ามันแบบหน้ามันแฟบลงแฟบลงแฟบลงตลอดอะค่ะใช่
เออ
ค่ะพอหุ่นดีแบบนี้จะมีถ่ายแฟชั่นวันไหนเป็นที่ระลึกไหมคะ
เป็นคู่คู่อ
เออ
เรา
า
ก็ก็มีมีถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะใช่
ที่เขาถ่ายถ่ายร่างทองกัน
ถ่ายล้างทองเดี๋ยวเขาน่าจะลงไอจี
เออ
ใช่ <laughs> กล้าลงไหมกล้าลงไหม
วันไหนคะจะได้ จะได้แบบ
เอ่อน่าจะวันนี้หรือเปล่าเอ
อ่าโอเคโอเค
กี่โมงคะจะได้รู้
อ
อุ๊ยหรือว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าเตรียมตัวแล้วทั้ง
<laughs>
พร้อมซ้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะก็มีคนแซวเหมือนกันว่าแอบซุ่มแอบซุ่มใส่ชุดแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยมาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนแซว
เออ พี่เควินว่าไงคะ
แผน
ก็รอติดตามแล้วกัน
เออ
อ่า
เร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
ไม่คืออย่างนี้มินเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอยู่
อ่าใช่จะไปฝรั่งเศสเดือนนี้แหละ
เออนี่
ใช่
โปไหมโปไหมโปไหม
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้กันเนาะ
เออ คืออย่างนี้ก่อนนะนี่
<laughs> เราเขาอยู่ตรงนี้เราจะเซอร์ไพรส์เขาเราเดี๋ยวได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกแต่เขาก็ต้องทำการบ้านเนาะแต่คุณมินต้องสวยตลอดเนี่ยเขาดู
อืม
มินยังไม่ได้ยังไม่ได้เนี่ยค่ะเล็บ
เล็บไหม
เอ
สวย
อทำเล็บไปแล้ว
แต่ว่าจริงๆหลายเทศกาลนะวันเกิด anniversary มันก็ทุกคนลุ้นอ่ะอย่างล่าสุดก็ลุ้นนึกว่าจะขอแต่งกันแล้ววันนั้น
อ่าทุกคนลุ้น ลุ้นทุกเทศกาลเลยเลยอ่ะ
เออ อ่ะ
ไม่แต่มินดีใจนะคะที่แบบทุกคนเชียร์เออเหมือนทุกคนยินดีกับความรักครั้งนี้ของมินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบสมหวังเชียร์อะไรอย่างเงี้ยดีใจ
แต่วันเกิดก็ได้อะไรนะตุ๊กตา
วันเกิดปีนี้ได้แหวน
ได้แหวน
แหวนค่ะแต่เป็นแหวนเพชรที่เป็นวันเกิดนะ
ได้แหวนเซอร์ไพรส์
อ่า
เออ ตอนแรกเห็นก็ตกใจเหมือนกันแหวนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้กี่วงแล้วว่ามี
ก็สองวงแล้วเนาะใช
อ่ะแล้ววงที่ใส่มานี่คือ
่ อันนี้ของตัวเองค่ะอันนี้ของตัวเอง
ตัวเอง
อันนี้ถามเผื่อๆสมมติถามคุณเควินแล้วกันนะคะสมมติมินไม่อยู่
ครับ ครับ
สมมติจะต้องมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
สมมติมินไม่อยู่เดี๋ยวมินออกไปก่อนก็ได้นะ
มันจะต้องวงใหญ่กว่านั้นไหมคะ
ก็ อะไรที่เขาไม่เขามีความสุขเราก็พร้อม
เออ
เออคือพี่มินมีความสุขกับวงใหญ่ๆหรือเปล่า
อยากได้เท่าไหร่บอกไปนะคะ
<laughs> ก็จริงๆมันไม่ได้สำคัญหรอกค่ะขอแค่เขาแบบเออจริงใจก็พอแล้วค่ะ
เราเราไปเอ่อวันที่เท่าไหร่นะคะเดือนนี้ตุลาคม
วันนี้ วันที่เท่าไหร่นะมินจำวันที่ไม่ได้อ่ะเออเดือนเดือนนี้
อืม
กลางกลางเดือน
แต่จำได้ว่าเดือนนี้
อ๋อเดือนตุลามีความสำคัญยังไงกับเราคะพี่มีนขาอาจจะเป็นเวลาสำคัญก็ได้ใช่ไหมคะ
เดือนตุลาเหรอก็เป็นเดือนที่ดีเนาะ
เออ
เออ
อ่ะสมมติถ้าสมมติแบบขอพูดปั๊บลงรูปให้ได้ดูกันว่ามาวันไหนคะ
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมีข่าวดีก็ก็ทุกคนก็จะได้ทราบทั่วกันใน ไอ จี แน่นอนค่ะ
คือสำหรับใจคุณเควินอยากจะมีครอบครัวแล้วไหมคะ
ก็พร้อมครับพร้อม
อ่ะ อยากอยากอุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอันนี้
ก็ก็อยากอยากมีครอบครัวที่ที่อบอุ่น
อยากมีลูกกี่
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบฝังใจเราเลย
คนคะ
อืม
ลูกจริงๆก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับคือเน้นว่าเราเลี้ยงเขาได้ได้ได้เต็มที่และได้คุณภาพมากกว่า
กี่คนก็แล้วแต่ ต้องถามมิน
แล้วแต่มินค่ะแล้วแต่มิน
แล้วมี
ใช่ใช่
มีภาพใน
มีภาพในหัวหรือยัง
อ๋อมีภาพในหัวหรือยังใช่ไหม
เออ มีแล้วด้วย
โรงพยาบาลไหนอย่างเงี้ยเรา
มัน <laughs>
คลอดตรงไหนกี่โมงอย่างเงี้ย
แต่แต่ของมินก็ยังแบบว่า ยังคิดภาพไม่ค่อยออกนะเออเหมือนบอกว่ามันก็มีภาพแหละแต่ว่ามันก็ยังลางๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองจะจัดการ step ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ ฝ่ายชายก็บอกว่าพร้อมมีครอบครัวแล้ว แบบนี้ต้องรอลุ้นไปพร้อมสาวมีนเลย